สาธิตการปูลูกไม้บนหุ่น ให้ดูอันนี้นะคะ เราจะเซาะอันเนี้ยลูกไม้ เต็มๆมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆเซาะออก ตามชอบแบบนี้ แล้วก็วางซ้อนกันเนาะมันก็จะเข้ารูป ถ้าเป็น อันนี้ถ้าเรามีเวลา เราก็กึ่งบนหุ่นไปเลย สวยๆมันจะได้ไม่ย่นเนาะแต่ตัวนี้งานเร่งแล้วแม่หม่องจะใช้จักรนะตัวนี้นะ แม่หม่องจะใช้จักรมันจะตึงนิดหน่อย มันจะลด ความละเอียดลง มันจะไม่ได้รูปสวยอ่ะมันอาจจะมีแบบ ดูตึงอ่ะดูย่นดูแข็ง มันก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันแต่ว่าแม่หม่องไม่มีเวลาแล้วแม่หม่องจะใช้จักรเหยียบ ตึ๊บตึ๊บอันนี้เอา ถ้าอยากได้ที่แบบ สวยไม่มีรอยบุ๋มพองเลยก็ให้ใช้มือเนาะให้ใช้สอยเอาก็มันก็ไม่เยอะหรอก มันไม่เยอะหรอกแต่ แม่หม่องจะ ใช้จักร เสร็จแล้วเราก็ เน่ามันซะ การปูลูกไม้บนหุ่นนะคะจะช่วยลดความย่นนะคะ ทำให้งาน เนี้ยบงานสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างอย่างชิ้นหลังเนี่ยเราดูว่ามันไม่มีความคดงอ มากสักเท่าไหร่ ถ้าเราลองปูกับพื้นเรียบแล้วเอามาขึ้นหุ่นเวลาคนใส่ จะเห็นรอยย่นรอยพับนะคะ โป่งๆมากมายแต่ถ้าสมมุติว่า เราเอาขึ้นหุ่นเหมือนที่แม่หม่องแสดงให้ดูนี้นะคะ บนหุ่นเป็นอย่างไรบนตัวคนก็จะเป็นเช่นนั้นนะคะ งานจะแตกต่างดูมีราคาแตกต่างกันมาก ลองฝึกทำดูนะคะ ตรงนี้มีอาการต่อลูกไม้นะแม่หมองเย็บตึงตรงนี้ไว้แล้วเดี๋ยวถอดเข็มหมุดออก สองสามเข็ม แล้วเราจะย้ำเราก็จะปะตรงเนี้ยที่เป็นรอยต่อลูกไม้ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารีดมา